ถ้าหากวันนี้ความรักของคุณเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมให้คุณดีขึ้น หรือพัฒนาขึ้น หรือทำให้จิตใจคุณมันโอเค ในในเชิงที่เติมเต็มชีวิตของคุณ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณเองนะครับ เรื่องของคนสองคนเนี่ย ที่ตัดกันไม่ขาด มันคือเรื่องของความรักหรือความผูกพัน ในรูปแบบของความรักเนี่ย มันไม่ได้มีองค์ประกอบเพียงแค่ความผูกพัน ความผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของความรักนะฮะหลักการของความรักหลักๆนะฮะมีอยู่สาม สามแก่นนะฮะสามแก่นนะครับ อันแรกนะครับก็คือความผูกพัน นะฮะความผูกพัน อันที่สองนะฮะคือ ความต้องการนะฮะความเสน่หา นะครับ อันที่สามคือความจริงจัง สามอย่างนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญทำให้ความรักอยู่แบบสมบูรณ์นะฮะ ขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไป ก็ก่อให้เกิดปัญหาได้ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอ่ามันต้องมีทั้งสามนะ ไม่จำเป็นนะ แต่ขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไป ก่อให้เกิดปัญหาได้ ถ้า ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะว่าความรักมันต่างจากความผูกพันยังไง ความรักใหญ่ กว่าความผูกพัน เพราะเมื่อกี้ที่ผมบอกคือความผูกพันเป็นส่วนหนึ่งความรัก ผูกพันนะฮะมีเสน่หา และก็จริงจังคบกัน นะฮะมีความผูกพันก็เป็นเพื่อนกันนะฮะมีแต่มีแต่เสน่หาก็แค่ one night stand มีแต่ข้อผูกมัดชัดเจน อยู่ไปเพื่ออะไรฉันรักคนคนนี้หรือเปล่า ก็แต่งงานกันโดยที่ไม่ได้รักกันไง อ่ะ ใช่ไหมแต่งงานโดยที่ไม่รักกัน พ่อแม่จับแต่ง ก็มีความผูกมัดชัดเจนผูกมัด ในความจริงผูกมัดแต่ในใจเฮ้ย คนคนนี้ใช่หรือเปล่าวะและฉันทรมานไปเพื่ออะไร อ่ะใช่ไหมฮะดังนั้นอย่าลืมสามองค์ประกอบนี้นะฮะ ผมพยายามจะอธิบายให้ฟังว่าความผูกพันกับความรัก มันต่างกันยังไงนะดังนั้นถ้าคุณบอกคุณแค่ผูกพันอย่างเดียวไม่พอเพราะแม้แต่ผมเองนะกับแฟนเก่าผมผมก็คุยได้คุยคุยได้คือผูกพันเราเรายังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรายังเป็นห่วงเป็นใยถามว่ารักรักแต่มันไม่ใช่รักแบบ แบบที่มันจะสมบูรณ์แบบแบบที่ที่จะเป็นในเชิงของ romantic love อะในความรักที่แบบว่าผู้ชายรักผู้หญิงแบบนั้นแหละมันคือรักแบบแบบคนที่คุ้นเคยกันเป็นเพื่อนกันหวังดีกัน หลักการของผมไม่ไม่เอาเพ้อ ไม่เอาความคิดว่าคิดว่าเขาคงรักฉันไม่เอานะฮะ สมองกับหัวใจ balance กันนิดนึงนะครับทีนี้ถามว่าทำไมคุณถึงไปต่อไม่ได้เพราะว่าอะไรป่ะ เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าถ้าคุณเลิกกับคนเนี้ย คุณจะเจออะไร หลายคนที่กลัว กลัวทุกอย่างนะ ความกลัวเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้ว นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนยอมอยู่กับที่ไม่รู้จะไปไหน นะฮะเรายอมที่จะอยู่ดีกว่าที่เราจะเสียสิ่งที่มันมั่นใจสิ่งที่มันชัวร์ แต่บางทีเราลืมไปครับว่า สิ่งที่มั่นใจหรือสิ่งที่ชัวร์ของคุณ มันกำลังกัดกร่อนหัวใจคุณ ทุกวัน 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 ดังนั้นครับ ผมไม่ได้บอกเอ่อไม่ได้บอกให้ไม่กลัว กลัวได้ฮะ แต่เราต้องกล้าที่จะเดินออกมา คนคนที่จริงคืออะไรปะคนที่จริงๆเนี่ยนะ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะ เขากล้าที่จะเดินออกมา แม้ว่าเขาจะกลัวก็ตาม คนที่คนที่ประสบความสำเร็จก็คือกล้าที่จะลงมือทำหรือตัดสินใจ แม้ว่าเขาจะกลัวก็ตามนะฮะ สิ่งที่มันชัดเจนก็คือ ถ้าหากวันนี้ความรักของคุณเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมให้คุณดีขึ้น หรือพัฒนาขึ้น หรือทำให้จิตใจคุณมันโอเค ในในเชิงที่เติมเต็มชีวิตของคุณ คุณต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณเองนะครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะฮะ ผมเองก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ถูกไหมฮะ คุณจะหวังให้คนรักช่วยคุณเหรอ เขาเป็นคนอื่นนะฮะ เขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้เช่นกัน สิ่งเดียวที่ช่วยคุณได้ก็คือตัวคุณ และคุณต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเองเท่านั้น ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็พบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love แบบนี้นะครับ สวัสดีค่ะ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งนะครับ